มั่นใจครับ
ไฟต์นี้ซ้อมมากี่วันครับ
ก็เดือนกว่า
ก็ซ้อมอยู่ที่ค่าย
มั่นใจครับ
อยู่ที่จังหวัดใต้อะเนาะมีใครเป็นคู่ปล้ำคู่ซ้อมบ้างไฟต์นี้
ครับ ก็พี่ฉลามพี่ยกหลายคนครับ
ก็คือพวกในค่ายช่วยกันตอนนี้เราอายุเท่าไหร่แล้ว
ครับ ยี่สิบสอง
เราสูงเท่าไหร่
ร้อยหกสิบแปด
น้ำหนักปล่อยๆมาประมาณกี่กิโลครับ
หกสิบเอ็ดกิโล
อืมเราเป็นมวยสไตล์ครับ
ฝีมือ
แล้ววันนี้เราเจอกับเพชรแสนแสบ
ครับ
ยังไม่เคยเจอกันเลยเป็นไฟต์แรกด้วย
เคย ครับ
ได้ศึกษาเกมการต่อยเข้ามาปะ
ก็ศึกษา
เขามวยสไตล์อะไรพอจำได้ไหม
ก็ติดขาต่อยหมัดนะครับเอาแรงครับ
อืม แล้วอย่างวันนี้เราจะวางเกมวางแผนไง
ก็ วางไว้แล้วดูไว้ดีครับ
แล้วก็ค่อยไปเรื่อยเนาะอย่างไฟต์ล่าสุดนี้เราต่อยไว้ที่
ครับ ที่ ลุมพินีครับ
ลุมพินีวันนั้นเราเจอกับ
เมืองโลก
เป็นไงบ้าง
ก็แพ้ครับ
พ่ายแพ้เข้ามา วันนั้นเราต่อยเวทเท่าไหร่
ระยะร้อยยี่สิบเอ็ด
วันนี้ต่อยร้อย
ยี่สิบสอง
มีปัญหาน้ำหนักไหมคิดว่าเมื่อกี้สอบแล้วเป็นไงบ้าง
ก็เกินอยู่ปอนปอนจุรุ
อืมก็คือแบบเหมือนมาวิ่งยามเช้าเนาะยืดกล้ามเนื้อสบายๆร่างกายตอนนี้เราเป็นไงกี่เปอร์เซ็นต์แล้ว
ก็ ร้อยเปอร์เซ็นต์
ร้อยเปอร์เซ็นต์เนาะสมบูรณ์แข็งแรงเรียกว่าเย็นนี้พร้อมเจอได้เลย
ครับ ครับ
อ่ะเราต่อยมวยมารวมๆทั้งหมดที่กี่ไฟต์แล้วประมาณ
ก็ ร้อยง่าย
อืมเราคนจังหวัดอะไรครับ
นครศรีธรรมราช
อ่ะฝากเชิญชวนแฟนคลับเราวันนี้หน่อย
ก็พี่น้องชาวใต้วันนี้จะเป็นกำลังใจผมเลยครับผมจะเอาแชมป์กลับมาให้ได้ครับ
โอเคขอบคุณมากน้องชายครับ